ฟังทุกวันออกไปเลี้ยงควายฟังทุกวัน
แมน
ฮึกเหิม
แมน
แล้วอยู่ดีๆเขาประกาศรับสมัครบ่ครับเรื่องใด
แมนเขาประกาศบอกว่าค่ายปักธงชัยรับสมัครอาสาสมัครทหารพราน
โดดลงหลังควายเลยไหมคุณอา
ไปบอกพ่อกับแม่
ว่ายังไง
บอกพ่อกับแม่บอกว่า
ว่ายังไง
ผมจะไปเป็นทหารพรานแล้ว
โอ้โห
พ่อกับแม่ก็บอกว่ามึงอยากไปตายเหรอเขาว่าอย่างนั้น
ผมก็ต้องอย่างนั้นน่ะเป็นผมเป็นพ่อมันก็ถามนะ
ครับ
อยู่ดีๆเลี้ยงควายดีๆอยู่ทุ่งนาใช้ชีวิตปกติ
ครับ
ตามต่างจังหวัดเอาชีวิตไปตายแท้ๆเขาต้องพูดอย่างนี้ไหม
ใช่ใจมันไปแล้วนึกออกไหมเกิดความผูกพันเกิดความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มันเหมือนว่าเราเนี่ยถูกปลูกเล้าจากสถานีวิทยุ
โอ้ ครับ ครับ
ตัดสินใจเดินออกจากบ้านเลยแบกถุงปุ๋ย
เขาห้ามนี่คุณอาแต่ก็ไป
ไป
เรียกว่าหนีออกจากบ้าน
พ่อกับแม่เนี่ยคือห้าม
หนีออกจากบ้านไหม
หนีออกจากบ้าน
ไปสมัครเป็นทหารพรานเลย
ไปสมัครไม่มีเงินติดตัวสักบาทไปช่วงแรกๆเขาก็บอกว่ายังไม่เปิดรับคือมันต้องเหลือเวลาอีกประมาณเกือบ2 เดือนเขาจึงจะเปิดรับ
ใจเร็วไปหน่อย
แต่ <laughs> เราอยากไปให้รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนสมัยก่อนคนอีสานบ้านเฮา
ครับ
บ่ฮู้ว่าอำเภอปักธงชัยอยู่หม่องใด
ครับ
อำเภอปักธงชัยอำเภอปากช่องโคราชอยู่ตรงไหนเราไม่รู้เรื่องหรอก
ครับจากบุรีรัมย์ไปที่โคราช
จากบุรีรัมย์ขึ้นรถบ้างคือขึ้นรถเนี่ยไม่ใช่รถโดยสารนะโบกเอา
ไปเรื่อย
จอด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 
เขาจอดตรงไหนลงตรงนั้นโบกต่อให้ไปถึงอำเภอปักธงชัย
ครับแล้วค่ายนี้มันจะอยู่ห่างจากอำเภอปักธงชัยไปทางทิศใต้ประมาณสัก20 กิโลเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วก็เดินเข้าไปจากถนนใหญ่เดินเข้าไปที่หน้าค่ายประมาณ2 กิโลเมตร
ครับ
ก็เดินเข้าไปถามสารวัตรทหารพรานเขาบอกว่าโอ้ยไอ้น้องยังไม่เปิดหรอกนู่นแหละอีกเกือบ2
ครับ
เดือนนู่นว่าอย่างนั้น
เอาทำไงครับนี่
ครับ
หนีออกจากบ้านมาแล้ว
จะทำยังไงออกจากบ้านมาเงินไม่มีสักบาทสุดท้าย
เอามันเอาบ้างเดียวเลยครับเนี่ยคุณอา โอ้โห
<laughs> ก็ใช่
โอ้โห
มันคนบ้าตอนนั้นที่เขาทำ
โอ้โหมันฮึกเหิมจัดนะ
ครับ